สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันเสาร์นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ เรามาเช็คกันก่อนเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะว่าดวงของเราในช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างเราจะได้ปรับตัวได้ทันนะคะรู้ก่อนได้เปรียบก่อนนั่นเองนะ เอาที่งานก่อนนะ การงานของคุณในช่วงนี้ ถือว่าโอเคไปไปได้สวยนะคะ อะไรที่มันแย่ๆ มันจะกลับกลายมาดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครมีลูกน้องก็ดื้อหน่อย แต่ไม่เป็นไรปรับเปลี่ยนได้คุณคอนโทรลได้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะ มีเกณฑ์จับจ่ายใช้สอยซื้อนั่นซื้อนี่มีอยู่แล้ว ทั้งบริจาคเงินอะไรมีอยู่แล้วนะคะ บริจาคเงินเพื่อการกุศลทำบุญอะไรอย่างนี้มีนะคะ มี แต่ทำเถอะค่ะ แต่ตรงนี้ตามหน้าไพ่นี้ น่าจะเป็นญาติที่เสียไปแล้ว ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ด้วยนะคะ นะ พาลูกหลานที่บ้านไปด้วยนะ นะ บางคนก็ บางคนก็ดี บางคนก็ดื้อนะคะ แต่เป็นเด็กฉลาดค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ อะไรที่มันร้ายๆเข้ามาในชีวิตคุณมันจะดีขึ้นแล้วนะ นะ เปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้น แต่ก็อย่างว่าต้องส่งผลบุญหน่อย คือการทำบุญให้กับญาติผู้ใหญ่ที่เสียไป หรือมีงานบุญอะไรก็ไปทำก็ได้นะคะ เนี่ยนะคะ งานบุญอะไรก็ไปทำนะ ผ้าป่าสามัคคี กฐินกระเถินอะไรนะคะ มีตู้บริจาคตรงไหนแล้วก็หยอดลงไป นั่นแหละ ทำบุญเมื่อมีโอกาสได้ทำ ไม่ต้องห่วงวันนั้นวันนี้ ตะวันขึ้นตะวันตกอะไรไม่ต้องสน บุญทำเลยนะคะ เพราะหน้าไพ่เน้นๆให้คุณทำบุญนะ เพราะคุณจะได้ลาภก้อนโตก้อนใหญ่ จะมีโชคเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะ ที่ดินร้านค้าร้านรวงบ้านเบิดอะไรที่คุณจะขาย ขายได้แล้วนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้นะ เป็นราคาแล้วค่ะนะคะ แต่ถ้าท่านใดไม่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เลย ถือว่าคุณจะได้ทรัพย์ก้อนโตนะ มาจากพวกขยะรีไซเคิลนะ พวกทำเกี่ยวกับบอลลงบอลลูน พวกที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเกี่ยวกับลอยในอากาศทั้งหลายอะค่ะ นะ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่มีโลดโผนโจนทะยานก็ได้ นะ ได้เงินเยอะ ใครไม่ได้มีกิจการพวกนี้ก็ตั้งร้านค้าใกล้ๆแอบๆกันไปนะคะได้ชัวร์นะคะ แต่ต้องดูดีนะ ต้องดูดีดูทันสมัยสะอาดสะอ้าน นะ นะ คนที่กินเงินเดือนกินรายวันทำงานประจำไปได้สวยโอเคอย่างที่บอกอะไรที่มันยากๆมันจะง่ายมาแล้วเรื่องที่คุณติดขัดในเรื่องงานคุณน่ะมาแล้วค่ะจุดเปลี่ยนมาแล้ว นะคะน่า สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะไม่มีปัญหาอะไรอาจจะมีเรื่องกับโรคกระเพาะอาหารเล็กๆน้อยๆเพราะกินอาหารไม่ตรงเวลา ยุ่งอะไรก็ไม่รู้ยุ่งไปหมดเลยทั้งเรื่องส่วนตัวทั้งเรื่องงานเรื่องลูกเรื่องหลานที่บ้านก็เยอะไปหมดเลยเพราะนั้นบริหารจัดสรรเวลากินอาหารให้ตรงเวลานะ นิดเดียวเองไม่ได้มีปัญหาอย่างอื่นดีหมดเลยนะ อืมการเงินก็เยอะเลยเป็นเป็นก้อนใหญ่นะนะคนเกิดวันเสาร์นะเดือนธันวาคมนี้นะคะ น่า ก็อย่าลืมทำบุญให้กับญาติที่เสียไปแล้วก็แล้วกันนะคะน่าความรัก คนโสด อืม คนโสดคุณเป็นคนมีเสน่ห์ ไม่น่าจะยากสำหรับการหาคู่ นะคะ อืมอาจจะมาตอนเย็นๆค่ำๆนะพยายามเอาตัวเองออกนอกบ้านนะคะคนโสดนะส่วนคนที่ไม่โสดคนที่มีครอบครัวแล้วต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาอย่าไปทิ่มแทงใจคนให้มันมากนักนะคะ นะ ถึงลูกหลานที่บ้านจะดื้อ คุณก็มีปัญญาที่จะอบรมแต่คำพูดน่ะ ห้ามพูดตรงมากเกินไป นะคะให้ทำยังไงให้ก็ได้คำพูดที่มันดูซอฟต์ลงสูดหายใจเข้าปอดลึกๆแล้วค่อยพูดออกมานะใจเย็นๆลงนะคะอย่าใจร้อนนะอบรมลูกหลานนะคะนะมันมีแค่นี้นะหน้าไพ่นี้นะ นะ ส่วนคนที่คบหาดูใจกันอยู่ยังรักกันดีอยู่ค่ะนะคะแต่ระวังอาจจะมีปัญหาเรื่องมือที่สามด้วย นะคะเพราะตัวคุณก็น่ารักคู่คุณก็สวยน่ารักหล่อ เนี่ยคนสวยกับคนหล่อมาอยู่ด้วยกันมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะมีคนมาแย่ง นะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ นะพูดไว้ก่อนนะคะเผื่อเอาไว้นะคะจะได้อ่า เตรียมตัวกัน นะคะนะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ